ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับ ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้เราพามาดูยักษ์ใหญ่นะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ CATERPILLA นะครับ CATERPILLA สามสองสอง ซี แอล นะครับ ไอ้หนุ่มเมกานะครับไอ้หนุ่มเมกา ไม่ ราดซีนะครับ กับ เจ้าเกต ย่อยนะครับ ช่วงล่างนี่ฟางนะครับ ช่วงล่างฟางมากใบเต็กอ่าเล็กนิดเดียวนะครับประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ รถรุ่นนี้ก็เหมาะกับอานหินนะครับ อานหินนะครับ ขุดหินอยู่ในบ่อหินนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใครกลับนะครับรถคันนี้ ออกมาแล้วครับสิบล้อ เอฟ วี แซด สามร้อยนะครับ Isuzu แม่ เรามารับชมกันต่อครับเมื่อกี้เราดำอยู่นะ กับไอ้หนุ่ม เบกาเบกา ก็ต่อจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เรามาชมกันต่อครับสำหรับเช่า CATERPILLA นะครับสามสองสอง ซี แอล กับไอ้หนุ่มเบริกานะครับอเมริกา แหม ก็ โอ้ สงสารกระบะนะครับ ก็ประมาณ ประมาณโกอินนะครับโกอิน โกอินข้างถนนนะครับ ก็รถใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้อง เจออันหินแบบนี้นะครับ โกยหินไปใส่ผนังกั้นน้ำนะครับ ก็ต้องโกยหินเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ก็ตักใส่สิบล้อไปนะครับ แม่รถคันนี้นี่เป็นรถแจ็คนะครับแจ็คญี่ปุ่นนะครับ ตามคนขับสอบถามจากคนขับนะเมื่อกี้ กับ รหัสสามสองสอง ซี แอล นะครับหรือว่าแก๊สสามสองสองอ่าสามสองสองตัว C นะครับ แม่รอบเครื่องยนต์นี่นิ่มนะครับนิ่มจัดนะครับรถคันนี้ ไม่มีฟันเลยนะครับ ก็เร่งไม่สุดนะครับ ช่วงล่างนี่เต็มนะรถคันนี้ เฟรมอะไรยังสวยนะครับรถ ช่วงล่างนี่ฟ้างนะครับ มีอ่าล้อเลอร์แปดตัวนะครับ ล้อเลอร์แปดตัว อ๋อแกเรียสองตัวนะครับ ช่วงล่างนี่ L แอล ซี นะครับช่วงล่างยาวนะครับรถอ่าขนาดใหญ่แบบนี้ กับน้ำหนักนะครับยี่สิบ สามตันนะครับโดยประมาณนะครับ ยี่สิบสามตันถึงยี่สิบสี่ตันนะครับ หูมามนี่ใหญ่นะครับรถ ปกติรถคันนี้อยู่บ่อหินนะครับ ตักหินนะครับ ก็วันนี้ก็มาโกยหินนะครับ มีลายแยกไอ้พร้อมนะครับ รถรถนอกนะครับ บูมาไม่มีปะนะครับ บูมามยังสวยนะครับรถโดยรวมแล้วสภาพยังสวยนะครับรถคันนี้ ก็ปุ้งกีนะประมาณหนึ่งจุดสามนะครับปุ้งกี ลึกนะครับ ไม่ว่างแต่ลึก ปุ้งอ่ามากับ ห้าฟันนะครับ ปุ้งกี ตักสิบร้อยสิบล้อเนี่ยเราใจเลยนะครับปุ้งกีแบบนี้ หน้าไม่กว้างนะครับแต่ว่ามันลึกนะครับปุ้งกี ก็อัตราการยินสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สอบตามจากคนขับเมื่อกี้ก็สามร้อยห้าสิบลิตรนะครับ เติมสามร้อยห้าสิบลิตรอยู่ได้ประมาณสองวันนะครับ เฉลี่ยวันละประมาณร้อยกว่าลิตรนะครับ รถใหญ่ๆแบบนี้ เต็มสปีดนะครับสองวัน รถคันนี้นะครับ เจ้าโบงบิน ห้าหมื่นกว่านะครับ ห้าหมื่นกว่าเจ้าโบงนะครับรถแบบนี้ ยังเปรี้ยอยู่เลยนะครับ เออ ดูช่วงล่างนะครับ ใหญ่โคตร โคตรใหญ่นะครับ ก็กัดเอาเฉพาะหินนะครับ ครับก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ